อ่าสวัสดีค่ะเมดี้ค่ะ ฮัลโหล
อ้าวว่าไงคะ
สวัสดีค่ะเมดี้วันนี้ขอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอสัมภาษณ์เจ้าของเจ้าของช่องนะคะ
โอ้ยสัมภาษณ์มาเลยค่ะ สัมภาษณ์อะไรนะเรื่องอะไรคะ
สัมภาษณ์เม DiDi DiDo นะคะ วันนี้เห็นเอ่อเพลงจีนโหดนะคะ ได้รับเกียรติร้องตัวห้า
ใช่ค่ะ
ลายเลยยังสะพรึงเหมือนเดิมเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะคะ
เป็นไงบ้างคะเอ่อวันนี้การโชว์วันนี้
การโชว์อันนี้รอบแรกก็คือมีตื่นเต้นบ้าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมไซส์ที่เราใส่อะ
ใช่ค่ะ
ชุดอะคนเก่าเขาตัวสูงใหญ่ คนคนหนึ่งประมาณร้อยแปดสิบได้อะแล้วเรามาใส่ชุดปุ๊บมันเหมือนเหมือนลูกขโมยชุดแม่มาใส่อะมันไปกองอยู่ข้างล่าง
<laughs>
ทุกอย่างกองอยู่ข้างล่างหมดแล้วเวลาเดินก็ต้องยกขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะถ้าเหยียบชายปุ๊บก็คือกระโดดจับกบเลยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะแม่ แต่
เอาผ้าอยู่เห็นไหมล่ะเอาใหม่แต่นางเอาผ้าอยู่
แต่ว่าเอาจริงไหม แต่ว่าเอาจริงไหมอันนี้จากใจ energy ตัวร้องคือสะพรึงมากจึ้งมาก
อ่า เขาก็มี energy ค่ะ ใช่ค่ะ น้องบอมเบย์
เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆไหมเมื่อกี้ห้าตัวน่ะ
อ่า
ตายตัวห้านะคะ
เห็นไหมล่ะ น้องบอมเบย์น่ะเห็นไหมล่ะ ต้องต้องให้คนเขาดู
ฮะ ฮะอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่าปัง
อ่าอ่า อ่าเห็นไหมล่ะ
อ่ะ และนี่อยากถามอยากถามแม่ดี้นะคะใน
ถามเลยค่ะ
ในการกลับมาโชว์เอ่อรอบนี้นะคะ ต่างจากที่คุณแม่โชว์เมื่อ
ค่ะค่ะ
ยี่สิบ ปียังไงหมายถึงว่าแขกกับ
ยี่สิบปีเลยเหรอ
ยี่สิบ ปี อ่ะหมายถึงว่าแขกช่วงนี้กับการโชว์
คะ แตกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงลูก แต่ก่อนนี้แขกตรงนี้ยังกระมด บอมเบย์น่าจะจำต้องจำได้ตรงนี้แขกเต็มเลยแล้วเหมือนมดเลยอ่ะ
จำได้ค่ะแม่ ใช่ค่ะ
แต่ทุกวันนี้คือตรงนี้ไม่ลง จะไปลงแค่ตรงนี้
ใช่ ลงหัวหัวใช่ไหมคะ
ตรงหัวเออ แล้วก็แขกที่มารอรอดูโชว์จากฝั่งนู้น
ใช่
ลงรถมา มันจะยากมาก
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นทั้งวันวันนี้เห็นแขกลุมอยู่นะคะ
โอ๊ย
เท่านั้น
โอ๊ย แล้วบอมเบย์พูดอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
คนอื่นก็จะหมั่นไส้เอา
เขาไม่มันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูย่อแต่เห็นแล้วว่าแขกลุม รอบสองเมื่อกี้ลุมลุมกลุ่มหนึ่งเลยนะคะ
จริงหรือเปล่าคะ
รอบสองเมื่อกี้แอบดูอยู่นะคะ
ลุงแค่ไหนก็สู้ยอดน้องบอมเบย์ไม่ได้ค่ะ
ไม่ค่ะ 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 แขกลุมแขกตีบอลนะคะ
อ่า
แล้วก็เอออยากจะฝากถึงอะไรแบบน้องๆที่อยากจะเป็นนางโชว์รุ่นใหม่ๆว่าต้องฝึกฝนยังไงเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน้องๆที่จะเป็นนางโชว์รุ่นใหม่ๆก็คือจะต้องมีพื้นฐานในการเต้นการโชว์หรือไม่ก็การรำมาเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาก
ค่ะ ใช่ไหมคะ
มันจะฝึกยากใช่
แล้วแล้วแล้วเรื่องแบบเออดูแลตัวเองผิวพรรณยังไงต้องเริ่มเทคยาใช่ไหม
อ๋อดูแลตัวเองก็คือต้อง พักผ่อนเยอะ เช็คยา
<laughs> ยาคุมไงแม่
ดูแลตัวเองจะต้องพักผ่อนให้มันเยอะๆแต่แม่ไม่ค่อยพักผ่อนหรอกนอนทีละเช้าเลย
แล้วแม่ทำอะไรอยู่คะไม่พักผ่อน
อ๋อแม่ก็ตัดต่อคลิปมาลงให้เราพวกเราดูไงคะ
อ่าเออวันนี้ก็พอแค่อ่ะอ่ะ
ไม่และที่สำคัญแม่กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทุกวันค่ะวันละสองช้อนโต๊ะ
ถูกต้อง ตัวนี้มันช่วยอะไรคะน้ำน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ตัวนี้มันจะช่วยให้เรามีความกระปรี้กระเป๋ามี energy มันช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเรา
ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแบบเออแฟนคลับอยากอยากได้เนี่ย
แล้ว
ไปซื้อได้ที่ไหน
อยู่ในช่องมีนะคะเลื่อนลงไปดูข้างล่างมันจะมีตะกร้าหรือไม่ก็ไปกดในตะกร้าดูเออมันจะมีอ่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบหัวปั๊มราคาไม่เท่าไหร่ราคาหลักร้อยค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่คุณภาพ
แต่คุณภาพ number one เลยดูแม่สิ energy ล้นเหลืออ่า
อ่า ไหนคะหมุนหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงเออ
ได้ค่ะไป
อ่า
อ่า
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ดีดีโกลเด้นโดม
จะบุจะบุยศค่ะ
ว้า
ว้า